เอาละฮะ อยู่กับพวกเราเองนะ ซึ่งวันนี้ผมเจอแมปอะไรไม่รู้ผมเลยเข้าไปเล่นก่อนแล้วนะ ก็คือถ้าใครอยากให้ผมเล่นอันนี้เนี่ย อันนี้นะ ไปดูใน TikTok ได้ ชื่อว่า TikTok บี เค นั่นแหละตั้งง่ายๆ วันนี้เราจะมาเล่นแมปนี้ดูนะ ซึ่งน้องผมมันบอกว่าให้ใช้ท่านั่งลงไปแทน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามีท่านั่งไหน อ๋อ อันนี้หรือเปล่า เออ น้องผมบอกทำอย่างนี้แล้วมัน มันจะลงไปเองแบบว่า เฮ้ย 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 ฉันขอขี่หน่อยโดเรมอน
เอ หายเจ็บ
เฮ
เจอ้ซาร่าแม่หายเจ็บ
ย
ใช่ไหม
เฮ้ย คือมันแย่งไปเลยนะ คือมันไม่รอใครเลยอะ ตกใจอะ อ่ะ ผมไม่เชื่อมันนะ เพราะว่าแมปมันมีรถมาให้เราก็ต้องใช้รถปะ นั่นดิ เออ เอาบัง เอา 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 บังคับไม่ได้ หรือว่าน้องผมพูดเป็นจริง ซึ่งผมจำได้ว่าผมเคยเล่นประมาณ สองพันสิบเจ็ด อ้าว ตายจริง น้องผมบอกว่าต้องเป็นตรงขอบด้วยนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตายอ่ะ นั่นดิ เพราะว่าน้องผมบอกว่าตรงกลางอ่ะหินมันเยอะก็เลยต้องนั่งขอบแมปในตำนานนะ โอ้ว้าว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 อ่ะอ้าวอะไรวะ นั่นดิผมก็ต้องนั่ง น้องผมบอกห้ามนั่งแต่น้องผมบอกว่าฝ่าฝืนกฎได้แค่เกม ผมก็ลองฝ่าฝืนกฎดู ปรากฏมันไม่มีบ้าอะไรเลย อ่า ไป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 อู้สนุกวะ เอ้ย เกือบโดน อ่าทำไมคนชอบงงว่าทำไมแต่งตัวแบบนี้ กากจังวะ ซึ่งแต่งน้ำน้องผมมันแต่งแบบเนี้ย ผมแต่งตามมันไง เออ แต่งกากแบบเนี้ย แต่ผมก็อยากแต่งนะ ไป แล้วเราก็ลงไปอีก ว้าว ตูดไม่ถลอก ตูดแข็งแรงดีฮะ โอ้ ว้าว สุดยอด เพื่อนไม่เคยติดตามเรา แต่เรากลับไปติดตามเพื่อน ฮ่าฮ่าฮ่าพูดเล่น ไม่มีใครเคย เพื่อนเราไม่เคยติดตามเลย มี มีก็แค่ว่าเพื่อนเราอาจจะไม่เล่นเรียนมากกว่า แต่เราเป็นเด็กเล่นนะ เฮ้เฮ้มามามา ว้าว โอ้โห สุดยอดก้อนหินแห่งความบรรลัย ว้าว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  เฮ้ย กระโดดไม่ได้ ว้าว ไปนั่งกัน อู้ เฉียดตูด ตูดฉันเป็นลูกชิ้นยืนกิน อะไรวะ ลูกชิ้นยืนกินต้องไปบุรีรัมย์แต่แต่ตูดแต่ฉันอยู่เชียงราย อืม เราไม่ได้อยู่บุรีรัมย์แต่เราอยู่เชียงรายแล้วก็ อะไรวะทำไมเราอยู่เชียงรายแล้วทำไมต้อง ต้องอยากไปต้องไปซื้อลูกชิ้นยืนกิน สั่งเอาไม่ได้เหรอ สั่งเองอ่ะ เออนั่น ไปว้าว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  มาถึงแล้ว อ่า เราขอแต่งตัวแอบอ้างเป็นคนเติมเงินสักหน่อยละกัน เรา ใส่ชุดไม้ครับเท่ดีว่ะ อ้าว เฉยเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราชอบ อ่า แล้วเราก็เลือกหน้า อ่า เอานี้ละกัน อืม เลือกหมวกอะ อ่า ให้เราลบ อยากได้หัวอะไร หัวอันเดิม นี่ แล้วเราก็เป็นผี ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย หล่อนะ ว่าไหม หรือถ้าไม่หล่อก็นั่นแหละ แล้วก็ แล้วก็ใส่ นี่ ว้าว สวย แล้วเราก็ใส่นี่ เฮ้ย มีดอมินัสไหมวะ แพงเกินใครจะเอามาใส่วะ ไม่ดิ ไม่มี โอ้ สุดยอด นี่เราสวยมากไหม เออ เราสวย ไปแล้วเราก็จะไปช่วยผู้คนที่ติดอยู่ข้างบน ไป พรมแดด พรม พรมของ พรมของซินโดเรลล่า ไป อ้าว เอามา พรมของซินโดเรลล่าจะต้องขี่ด้วย ไปกันโลด เฮ้ย มันเหมือน Time Machine ปะ Time Machine ไอโดเรมอนอะ มามา เรากำลังจะไปรับผู้คนที่ติดอยู่บนภูเขาที่ชื่อว่า อืม ภูเขา ใกล้นะเว้ย เออ เราแล้วทำไมเราต้องใช้ทางลัด ที่ไกล ทำไมเราไม่ใช้ทาง ตรงที่ไม่ไกล ไหนวะ มามา ใคร ใครขึ้น ใครไม่ขึ้นไม่ทัน ใครไม่ทันไม่ต้องขึ้นเด้อ ไปละ โอ้โห มีคนมานั่งแล้ว เฮ้ย ขึ้นหน่อยเนี่ย ไปเลย ไปเลย เพื่อนขึ้นมาเดี๋ยวอดนะ โอ้ รีบขึ้น อ้าวอ้าว บ้า ไม่ ก็ขอจบคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนละ บ๊ายบาย